เราก็ยังเรียนรู้ในส่วนของสมเด็จ Wat Rakhang ต่อนะคะ ครั้งนี้จะเป็นในส่วนของสมเด็จหลังลัญจกรนะคะก็
คือ หลังพระ
ฮะ
นะฮะก็มีหลายแบบ
ค่ะ
แต่ละหลังเนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปของเขา
อ๋อ
อย่างเช่นหลังกระดาน
อือฮะ
หลังร่องสวน
อือฮะ
ก็เป็นลักษณะที่
คนทำ เขาอยากทำอะไรใช่ไหม
ตระกูลที่ทำเนี่ยเขาจะทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ว่า
สัญลักษณ์ของเขาอ๋อ
พระแบบเนี้ยตระกูลเขาเป็นผู้ทำนะครับ
อืม ก็
อย่างพระองค์นี้ เราดูแล้วก็เป็นลักษณะของพระที่สร้างในรัชกาลสมัย
ที่สี่
รัชกาลที่ 4ทั้งนี้ก็เพราะว่ามีใบหูข้างเดียว
อืม
นะครับ เนื้อแบบนี้ ก็น่าจะเป็นสีของ ลักที่ถูกคุมไว้
อือฮะ
น้ำลักนะฮะ
อ๋อรักน้ำเกี้ยง
เวลาแกะออกมา เวลาลักหลุดมาเนื้อก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ว่าความเป็นจริง
ก็จะเป็นแบบนี้อืม
ข้างในก็เป็นสีขาวอยู่ดี
อือฮึ
นะครับอันนี้เป็นลักษณะของปูนงอกมาเป็นสีขาว
ค่ะ
พระองค์นี้มีการลงรักมาก่อนนะฮะก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ
หลงรัก
Phra Somdej Wat Rakhang ถ้าท่านใดเจอพระที่มีการลงรักนะฮะเก็บได้ก็เก็บนะฮะเพราะว่า อนาคตจะเป็นพระที่ดูง่าย แล้วก็มีโอกาสแท้สูง นะครับ
หลงรักปิดทองใช่ไหมคะ
ลงรักสีดำธรรมดาก็ถือว่าทำให้ชาวบ้าน
อืม
ถ้ามีทองคำติดด้วยก็ถือว่าทำให้เจ้านาย
ทองคำก็ อ๋อ
นะครับ เพราะว่าทองคำนี่เป็นแร่ธาตุ
ที่มีมูลค่ามาก
เป็นแร่ธาตุที่ทำเพื่อคนมีตระกูล
จะอ๋อมีชั้น
คนชั้นสูงนะครับ พระยุคปลายจะมี พระบาทซ้ายตรงหัวเข่าขวา
เห็นเห็นชัดเจน
นะครับถ้าองค์ไหนกดพิมพ์ได้ลึก ก็จะเห็นชัดเจนแล้วก็หน้าแข้งซ้ายก็จะเล็กกว่า
อืม
พระยุคกลางนะครับ
พุทธศิลป์สวย
อันนี้เป็นจุดที่เราต้องมาดู Phra Somdej ยุคปลายจะมีการสร้างเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ก็เพราะว่ามีวาระสำคัญหลายวาระ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 ต่อรัชกาลที่
สี่ ห้า
5 นะครับ Phra Somdej ปัจจุบัน ถึงแม้จะมีการประกวดพระเป็นจำนวนมากแต่กับ Phra Somdej ก็ยังออกมาอยู่เรื่อยๆ
ก็ไม่เคยหมดเลยนะคะ <laughs> ไม่เคยหมดแต่ละรอบเยอะมาก
นะครับ แสดงว่ามีการสร้างเยอะมาก ถ้าทุกท่านได้พบ Phra Somdej บ่อยๆเห็นกับตาบ่อยๆก็จะเข้าใจว่า ธรรมชาติของพระเก่าจะเป็นอย่างไร
อืม อืม
นะครับ ธรรมชาติบนองค์พระความเก่าบนองค์พระ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพต่างๆก็เป็นตัวที่ จะมาใช้วิเคราะห์
บ่งบอก
ว่าองค์นี้แท้หรือไม่แท้
เก่าหรือไม่เก่าแบบไหนนะคะ
ไม่ใช่ดูเรื่องของเส้นสายตำหนิพิมพ์ทรงนะครับ
อ๋อ
แต่เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังว่าหลัง ตาอ
สี่
ตาเขาเรียกตาราชกร
ราช ลัญกร
รสี่เป็นอย่างไรนะครับ
นี่
อันนี้เขาปั๊มได้ชัดเจนนะครับ คือพระน่าจะกดมาแล้วแล้วก็ ประทับตาทีหลัง
อืม
หลังจากตัดขอบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตัดเป็นสี่เหลี่ยมชิ้นฟักเสร็จแล้วก็มาปั๊มตาอีกทีหนึ่ง
ใช่ เนื้อพระกำลังหมาด
อือฮึ
เนี่ยหัวใจสำคัญที่สุดคือลักเก่า
ร่องรอยการแตกลาน
อันนี้เป็น รอยลักนะฮะรอยแตกแล้วมีลักฝังติดอยู่ เนื้อปูนที่งอกขึ้นมาก็เป็นสีขาวนะครับ
อื ม
อันนี้เนื้อปูนงอกทับลัก
ค่ะ นี่ก็เป็นคราบความเก่าคราบความคมชัดให้เห็นอยู่
บรรดาวงการ เขาไม่ค่อยเล่นกันพระที่มีหลังเป็นอย่างนั้นแบบนี้แบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าสายอนุรักษ์หากันนะฮะเพราะว่ามีที่มาที่ไปชัดเจน
แปลกๆแล้วแปลกๆเล่นหากัน
เป็นพระที่น่าจะสร้างในวาระพิเศษ
ใช่ค่ะ
อันนี้เห็นนะปูนถึงแม้จะงอกยังไงก็เป็นสีขาว
งอกขึ้นมา ค่ะ
ไม่เชื่อลองหักดูไหมว่าข้างในเป็นสีขาวหรือเปล่า
นี่ไม่เอาอ่ะ
เราดูก็ต้องดูทั้งองค์นะดูธรรมชาติว่าเป็นอย่างไร
ค่ะดูธรรมชาติดูภาพความเก่า
นะ
นี่ก็ดูในส่วนของกายภาพนะคะกายภาพเบื้องต้นในส่วนของการเรียนรู้ในส่วนของพระแปลก
ใช่ คือพระสมเด็จ สร้างมาจากปูนเปลือกหอย
ๆค่ะ
ธรรมชาติของปูนเปลือกหอยก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะแต่ละปี
แล้วก็ถ้าเก็บไว้ในพื้นที่ที่มีความชื้น
อือหือ อืม
มีน้ำในอากาศเยอะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็จะ มากกว่าพระที่เก็บไว้ในหีบ
อืม
หรือเก็บไว้ในที่แห้งๆนะครับ
ใช่ค่ะ คือการจะบอกว่าในส่วนของพระในหีบเนี่ยก็จะเนื้อฟูๆ เพราะว่าเขาน้ำเขาระเหยหมดแล้วแต่ถ้า
จะดูยากกว่าพระที่เก็บในพื้นที่เปิดแบบนี้
ดูใช่ ใช่ค่ะอย่างนี้ก็คือแบบเนื้อเขาจะแห้งๆแต่ก็แห้งไม่เหมือนกันนะคะความเก่าความแตกต่างก็แตกต่างกันเลยสิ้นเชิง
บาง คนไม่เคยเจอพระในหีบ
ค่ะ
ก็
จะตีเป็นบางขุนพรหมเลยนะ
อาจจะมอง ไม่อาจจะมองเป็นพระปลอมเพราะมันมีความใหม่ แต่พระที่เก็บในพื้นที่เปิดแบบนี้จะมีความเก่าลงเกาะจับติด
อืม ใช่ค่ะใช่
ขี้ฝุ่นขี้ผงขี้ดินอะไรต่างจะเกาะจับติดนะฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเบื้องต้นที่เราศึกษา Phra Somdej บางส่วนนะคะ
ครับ
อันนี้น้องการหยิบมาให้แค่รายละเอียดไม่ได้ทั้งหมดนะคะ ก็แค่ในส่วนของบางส่วนเท่านั้นนะคะ ถ้ายังไงอ่ะก็พี่ๆท่านใดสนใจศึกษาก็เราก็มาศึกษากันนะคะ แล้วก็น้องกันจะนำคลิปพวกนี้มาให้ชมเรื่อยๆนะคะ ก็ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ด้วยนะคะ แล้วก็น้องกันฝากงานประกวดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ครั้งนี้สุดท้ายของปีแล้วนะคะ จัดใหญ่จัดจริงแจกใหญ่ก็แจกจริงเหมือนเดิมนะคะ เราก็ยังแจกเหมือนเดิมรอบนี้เดี๋ยวน้องกันขอดูก่อนว่าจะเอาอะไรมาแจกพี่ๆ
วันที่
24 พฤศจิกาค่ะ ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะที่เดิมเลยค่ะ
อาหารการกินพร้อม
พร้อมทั้งงานนะคะ เหมือนเดิมใช่น้องกันก็เลี้ยงเหมือนเดิมนะคะ
ตั้งแต่เช้าเลยไหมอาหาร
ตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึงเลิกงานนะคะกาแฟในเลี้ยงตลอดอยู่แล้วนะคะ
โอเค
ไม่ต้องกลัวอดนะคะ ไม่ต้องเตรียมข้าวมามีข้าวให้กินตลอดวันค่ะนะคะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวเราไปเจอกันวันที่ 24 พฤศจิกายนนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะหลังออกพรรษาเราเจอกันแน่นอนน้องกันตุลาน้องกันไปทำบุญก่อน <laughs> นะคะ แล้วเราเจอกันวันที่ 24 พฤศจิกายนค่ะ ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะอย่าลืมนะคะ เรามีนัดกันสิ้นปีนี้ ขอบคุณค่ะ